สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอ่าทดสอบ stream นะผมว่า stream ได้ลื่นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบ stream ด้วยกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คในโทรศัพท์ก่อนว่าลื่นไหม จริงๆวันนี้ผมก็จะมีผู้ร่วมทดสอบด้วยนะครับผมมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อน ดูในมือถือก่อนครับว่ามันแจ้งเตือนไหม อ่า โอเค มาละ โอเคนะผม อ่า สำหรับว่าช่อง YouTube ที่จะมาทดสอบกับผมเนี่ย เป็นช่อง YouTube ที่ผมได้เคย อ่า เปิดตัวไปแล้ว เปิด เคย เคยเปิดตัว YouTube ช่อง ช่องนี้ไว้แล้วว่าเป็นช่องเกมเมอร์ เกี่ยวกับเกมเมอร์ เขาคนนั้นก็คือเกี่ยวกับเกมนะผม เรามาดูกันเลยดีกว่านะผมว่าช่องนี้นะครับผมว่าเขาจะมาร่วมทดสอบ stream กับผมนะผม แต่ว่าตอนเนี้ยเขาอาจจะออกไปธุระก่อนนะครับผม แต่เขาก็เข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับช่อง YouTube ของเขานะครับ ใครที่สนใจเรื่องเกม Roblox แนวคาร์บอยหรือว่าแนวต่างๆนะผม เขาจะ cast เกมนะผมในช่องนี้นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ใครที่สนใจเรื่องเกมก็สามารถไปติดตามเขาได้นะผม ส่วนใครที่สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์นะผม ก็สามารถติดตามช่องผมได้เลยนะผม เกี่ยวกับคอมพิว คือน้ำลายเลย เกี่ยวกับคอม เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผม เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การ stream นะครับผม หรือว่าการเล่นเกมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะผม เช่น พี ซี Monitor อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเกี่ยวให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแต่งคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า Blue Switch Brown Switch ต่างกันยังไงนะผม ก็สามารถให้คำตอบได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังแบบมีปัญหาอยู่ก็สามารถทัก ไอ จี มาได้เลยนะครับผม ว่า อ่า ไอ จี ก็สามารถทักมาได้ Facebook Fanpage ก็สามารถทักมาได้นะผม เดี๋ยวผมเปิดหน้า หน้าให้ดู โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สักครู่ คือถ้าเกิด Facebook Fanpage ผมไม่ได้ อ่า Facebook Fanpage เนี่ยผมไม่ได้เข้าไปนะผมว่าจะมีคนมา อ่า คอมเมนต์หรือไม่นะผม หรือว่ายังไง แต่ถ้าเกิด ไอ จี อ่ะ ไอ จี มันยังเด้งอยู่นะครับ ว่า เออ ผมก็ยัง ณ เวลานั้นผมก็ยังตอบได้ ยังให้คำปรึกษาได้นะครับ อ่า เรามาดูกันต่อไปเลยดีกว่า ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้า ไอ จี ของผมนะผมก็สามารถไปติดตาม ไอ จี ผมได้เลยนะครับ ก็สามารถไปให้สามารถมาถามหรือให้คำแนะนำได้นะครับนะครับผมก็สามารถทักมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดดึกไปผมก็อาจจะหลับแล้วนะครับ ต่อไป Facebook นะผม Facebook อันนี้ผมก็สามารถตอบได้นะผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ Facebook นะผม อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตโลโก้ใหม่อย่างได้ผมเพราะว่ายังไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถทักมาได้นะผม เพจเดียวมีผู้ติด เพจเดียวเท่านั้นที่มีผู้ติดตามถึง ห้าร้อยสิบเจ็ด คนนะผมก็สามารถไปกดติดตามให้มันทะลุพันหน่อยเหอะ อะไรมานี้ ไอ จี ก็สามารถกดติดตามได้นะผม แล้วก็ YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ก็อาจจะแบบมีผู้ชมน้อยนิดนึงอะไรมานี้ก็เป็นการ stream เริ่มเล็กๆน้อยๆนะผม ก็หลังๆมาผมก็อาจจะเริ่ม stream นะผม แต่ว่าไม่ได้อะไรจริงจังมากในเกี่ยวกับการ stream แต่เน้นไปทางอัดคลิปมากกว่านะครับ อ่ะ เรามาพูดถึง YouTube YouTube ดีกว่าว่า
อ่ะเรามาเริ่มกันก่อน
ตอนเนี้ย YouTube มันอัปเดตใหม่นะครับ ว่าสามารถสนับสนุน อ่า ยูทูบเบอร์ได้นะผมโดยการ อ่า ยังไงอ่ะ ส่งเงินไม่ใช่ส่งเงินดิ ส่งเงินมันเหมือนปล้น อ่า สามารถ donate มานะผม donate หรือส่งเงินมาประมาณ ยี่สิบ บาทนะผม ก็สามารถส่งมาได้หรือว่าใครที่แบบมีกำลังทรัพย์ก็สามารถส่งได้ถึง หนึ่งหมื่น อะไรประมาณนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ก็แค่เพียงแค่ ยี่สิบ บาทนะผม ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็ขอคุณครับ ขอบคุณครับ ใครที่อยากจะอยากจะสนับสนุนนะ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับผม โอเคนะผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มีปัญหาติดเรื่องของคอมพิวเตอร์ หรือว่าในการ stream หรือว่าในการอัดคลิปเนี่ย ก็สามารถมาที่แฟนเพจ แฟนเพจ หรือว่า อ่า ไอ จี ได้เลยนะผม สามารถทักแชทมาได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ก็สำหรับ อ่า ในเรื่องของกิจกรรม กิจกรรมผมก็ตอนนี้ผมก็จะมีอยู่สอง สองกิจกรรมก็คือ อ่า อย่างที่เคยมี อย่างที่เคยผมโพสต์ไว้ก็คือกิจกรรม fan art นะผมว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนวาด fan art มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ พอ stream แล้วมัน มันเน็ต เน็ตมันไม่ค่อยดี โอเค ตอนนี้มันก็จะมี อ่า fan art มา fan art นะครับ นี่ที่ผม ที่ผมเคยลงไว้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น fan art ที่แฟนเพจส่งมาให้นะผม ก็ดู ดูแล้วก็ อ่า ปลื้ม ปลื้มใจนะผมว่าส่ง ส่ง fan art มานะครับ โอเค อะไรนะ ขอเงินหนึ่งล้านครับ สร้างตัว โอ้ ไม่ได้นะครับ ขอเงินหนึ่งล้านตอนนี้ หนึ่งพันผมยังไม่มีเลยครับ คุณน่ะส่งเงินมาให้ผมสักยี่สิบบาทได้ไหม สนับสนุนหน่อยได้เปล่า ขอบคุณครับ ก็นะครับผม โอเค โอเค สาสาคุณสามารถ สามารถ สามารถ สามารถเข้ามาคุยในดิสได้นะครับ สามารถเข้ามาคุยในดิสได้นะ ตอนนี้ในดิสก็จะมีช่องยูทูบเบอร์ไว้ แต่ว่าตอนนี้ยูทูบเบอร์คนนั้น เอ้ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์ดิ เกมเมอร์คนนั้นเขา เขาไปข้างนอก เออ ก็สามารถเข้ามาคุยหรือเริ่มมาร่วมจอยกันได้นะครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไป กิจกรรมที่สอง อ่า มันจะถึงวันครบรอบ วันครบรอบนะครับผม กี่ปีนะ ผมลืมแล้วเนี่ย กี่ปีนะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเอาไปลบกันสิ เดี๋ยว สามปี ก็มันจะครบรอบสามปีนะผมสำหรับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ สามปี กับการที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับ กับช่อง YouTube นี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ วัน วันที่ครบรอบ YouTube อ่ะ มันวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา แต่ว่าผมจะเลื่อนมาวันที่ อ่า น่าจะ ยี่สิบห้า แหละ วันที่คริสต์มาสพอดีแหละ นั่นแหละ ผมจะเลื่อนมาพอดี ผมจะเลื่อนจาก อ่า จากยี่ ยี่ สามสิบเอ็ด เนี่ย เป็น ยี่สิบห้า ธันวานะครับผม ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ทุกคนก็คงจะไปเคาน์ดาวน์กันอะไรเงี้ย ผมก็คงจะไปเคาน์ดาวน์อะไรเงี้ย ผมก็อาจจะแบบไม่มีเวลา stream แต่ว่าผมจะย้าย ซึ่งกิจกรรมนั้น ซึ่งมีทุกปีว่ากิจกรรมนั้นเนี่ย ผมจะแจกเงินนะผม แต่ก่อนเนี่ยเป็นทัวร์เลตแต่ตอนเนี้ยผมสามารถเป็นเงินธนาคารได้อะไรได้นะผม หรือว่าผมอาจจะ อ่า อาจจะนี่ อาจจะทำกิจกรรมที่มันอะไรที่มากกว่านี้ผม เช่นแจกหมวกหรือแจกแมสที่ผมทำขึ้นมา ตอนนี้กำลังออกแบบนะผม ก็หรืออาจจะมีเสื้อด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังคิดหรือว่าออกแบบอยู่นะครับ ก็สามารถนะผมเข้าร่วมกิจกรรมได้ ครั้งที่แล้วมีคุณอะไรได้เนี่ยแหละ ผมลืมได้ เดี๋ยวผมขอหาก่อน ที่ผมแจกไปนะครับ ที่โทรหาใครไม่ติดเลย โทรหาคุณคนนั้นติด แล้วผมก็รวบเป็นรางวัลเดียวเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมขอหาก่อน คลิปไหนนะเนี่ย ประกาศผลผู้โชคดีนะครับผม ก็มีผู้โชคดีเข้ามาเยอะอยู่ แต่ว่าโทรไม่ติดเลยทั้งสามคนนะผม ผมก็เลยเริ่มใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม เออ ถ้าถามว่าจุดจุดประสงค์เนี่ยที่ผมมาทำ YouTube เนี่ยมันเริ่มจากอะไรผมแรงบันดาลใจหรือว่าเออ เออถ้าถ้าถ้าใครถ้าใครหลงมาเข้ามาดูคลิปนี้นะผมขอบอกเลยว่าแรงบันดาลใจของผมเนี่ย เออมันมันมันถามว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยว่าคลิปเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมเลย เดี๋ยวผม คลิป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 ล่างสุดเลยแรงบันดาลใจ นะครับแรงบันดาลใจมาก ก็คลิปล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจตรงที่ว่า เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อย อ่ะคลิปเนี้ยคือสมัยนั้นอะ สมัยนั้นอะผมอะไม่มีแม้กระทั่ง ไมค์ไมค์ผมก็ไม่มี พอหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มไปซื้อซื้อซื้อหูฟังมาหูฟังที่เป็นครอบอย่างเงี้ยหูฟังครอบแล้วก็มีไมค์มาซึ่ง คุณภาพต่ำมากเสียงคือแบบมีไมค์ช็อตบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็ มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นนะตอนนั้นมันก็พังไปแล้วหักไปแล้วถ้าเกิดผมผมจะเก็บไว้เอามาดูก็ เฮ้ยมันหักไปแล้วผมทิ้งไปแล้วอะ อะไรประมาณเนี้ยมันใช้คุ้มมาก ก็ ทำให้ผมอะมีแรงบันดาลใจทำคลิปเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาจน บางครั้งอะมันยอดวิวมันก็แบบต่ำบ้างไม่มีคนดูบ้างอะไรประมาณเนี้ย จนทำให้ผมอะมีรู้สึกว่ามีไฟว่าเฮ้ย มันต้องทำให้ได้วะอะไรประมาณเนี้ยเมื่อสองปีที่แล้วนะ พอสองปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มทำมาทำมาเรื่อยๆมันเริ่มดีดตัวคือแบบเฮ้ยเราเริ่มจับเส้นทางได้แล้วว่า เส้นทางนี้นะมันต้องอยู่กลางๆถ้าเราไป คลิปที่ไม่ตามกระแสเนี่ยมันมัน มันก็แบบ มันก็เหมือนสวนทางครับมันก็แบบไม่มีคนดูอย่างเช่น สมัย Popcat สมัย Popcat เนี่ย ผมก็ทำสอนแฮ็ก Popcat นะผมโดยการที่คลิก Popcat รัวๆอะไรประมาณเนี้ยมันก็เออมันก็แบบมียอดวิวมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ผม สมัยนั้นผมตามไม่ทันเนี่ยคือแบบเอ้ย Popcat มันก็เริ่มเบาบางมาแล้วแต่ว่าผมก็เพิ่งมาลงคลิปอะไรเงี้ย เอออะไรประมาณเนี้ยก็สำหรับใครที่มีแรงบันดาลใจนะผมก็ ขอให้ อ่า มีแรงบันดาลใจให้มากกว่านี้ครับคืออย่าท้อครับอย่าท้อคุณทำคลิปหรือว่าไม่มีใครดูเนี่ยคุณลงไปเถอะยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวก็จะมีคนดูเองนะครับ อ่ะ นะครับ ต่อไปนะครับผม ซิลิโคนถูกกับซิลิโคนแพงมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ อ่า มันต่างกันที่ว่า ซิลิโคน เดี๋ยว ซิลิโคนนะครับผม เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผม อ่า อาจจะหน่วงนิดนึง นี่มันซิลิโคนทาบ้าน ไม่ใช่ นี่มันซิลิโคน ซิลิโคน ซี พี ยู สิ ซิลิโคน ซี พี ยู นะครับผม อ่ะ ถามว่าซิลิโคนถูกกับซิลิโคนแพงมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ ต่างกันที่เนื้อสัมผัสครับ คือ เนื้อสัมผัสเนี่ย ถ้าเนื้อสัมผัสดี อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะ ผมไม่ได้จะเสียดสีแบรนด์นะนะ ถ้าเนื้อสัมผัสดี นุ่มนะผม นุ่มแบบเรียบๆเลย มันก็จะถ่ายโอนความร้อนไปให้ซิงค์ได้ดีขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิด ซิลิโคนที่แบบไม่มีคุณภาพ คือใช้ไปได้สัก สองสาม เดือนก็แห้งเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีหรอก อย่างน้อยก็ปีขึ้นเนี่ยถึงจะแห้ง แต่อย่าง อย่างแบบ เอ่อ ยกตัวอย่างที่แบบผมเคยใช้มานะ ตัวละแท่งละ แท่งละเท่าไหร่นะ ผมเคย ผมเคยซื้ออยู่ มันเล็กๆอ่ะ อันนี้ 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 แต่ไม่ใช่แบรนด์นี้นะ ไม่ใช่แบรนด์นี้ แต่ว่าแท่งประมาณเนี้ย ผมใช้ไปแต่ถามว่า มันแท่งละสิบบาทอ่ะ ใครๆก็อยากลองใช่ป่ะ เออ ผมก็เลยลองซื้อมา ผมก็ลองใช้ เอ้ย แรกๆมันก็ดีแหละ แต่หลังๆมา มันแห้ง มันแห้งเร็ว มันเหนียวแบบ มันสามารถปั้นได้อ่ะ มันสามารถทำเงี้ยปั้นได้ใช่ไหม พอมันปั้นได้แล้วมัน การที่ถ่ายโอนความร้อนมัน มันไม่ดี มันไม่ดีพอ ครับ มันไม่ดีพอ อ่า ตอนนี้ อ่า คุณ คุณ YouTube คุณเกมเมอร์มาแล้วครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับผม อ่า มาแล้วนะ เจ้าของช่อง เจ้าของช่องอะไรนะ
อ เดตี้ ซี เอส ครับ
เดี๋ยว เฮ้ย อ่ะ ขอไปทีนึงนะ ขอ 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 ขอชื่อช่องใหม่ทีนึงได้ไหม
ออกเดตี้ ซี เอส ครับผม
ครับผม เนี่ยครับ เจ้า เจ้าของช่องนะครับผม มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวนึงนะ ขอเปิด ขอเปิดชื่อช่องแป๊บ
โอเคโอเคครับโอเคครับรออยู่ครับ
โอเค มาละ อ่ะ มี มีอะไรอยากจะแนะนำไหม มีอะไรอยากจะแนะนำ ช่องตัวเองบ้างไหม
แนะนำอะไรครับผม
อะไรก็ได้อะ เออ โปรโมทอะไรเงี้ย
อ๋อก็ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม
อ่า
อยากอยากถึงพัน sub ไวๆนะครับ
เกี่ยว
จะขยันลงคลิปนะครับ
เฮ้ยไม่ลงคลิปสักทีแหละ อ้าวก็นี่ครับ อาจจะเป็นอ่าเครือข่ายนะผม ใครที่อยากจะเข้าร่วมเครือข่ายยูทูบเบอร์ก็สามารถมาเครือข่ายได้เลยอ่ะโอเค เรามาเข้าเรื่องซิลิโคนถูกกับซิลิโคนแพงกันก่อน อ่า เจ้าของช่องเนี่ย เจ้าของช่องเนี่ย ผมขอเปิดเปิดชื่อคุณได้ไหมชื่อเล่นคุณได้ไหมเปิดเผยได้ไหมฮัลโหล
เปิดเปิดได้ครับผมเปิดได้ครับ
โอเคครับ คุณคุณโอเนี่ย คุณโอเนี่ยเคยมีประสบการณ์ซิลิโคนถูกกับซิลิโคนแพงไหม
อ่าจะเชิงยังไงดีมันก็ไม่เชิงครับ
เคยไหม ก็ไม่เชิงคือ
แต่ว่ามันคือคอมเครื่องเก่ามันเป็นซิลิโคนซิลิโคนของ เอ เอ็ม ดี ในในนั้นอะซิลิโคนเก่าเลยนะเครื่องเก่าเครื่องแรกเลยมันเป็นไอซิลิโคนติดกับ
อ่า อ่าอ่า
sink ของ เอ เอ็ม ดี นะครับผม
ครับผม
ไม่รู้ว่าก็มันมีแถมมามันมันติดแล้วพอผมใช้ไปสักพักพอผมเปลี่ยน ซี พี ยู ผมเปิดออกมาไอ้เหี้ยมันเอ้ยขออภัยนะครับมันมันมัน